Dad.
What the hell?
I have
เสียงเป็นอะไร เสียงเป็นอะไร มันมาอีกแล้ว เสียงลูกคอระดับชั้น ระดับโลก
I
โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เอาไอเอา
have
เอาสเต็ปซิลหน่อยไหม อันนี้ เป็ดใช่ไหมเนี่ยเอออันนี้คืออะไร นี่คือเป็ดใช่ แต่ อันนี้มันคืออะไร คือแมว โอ้ย
The cat eats the bird.
โอ้โห รุนแรงโคตร รุนแรง เริ่มรุนแรงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดไมค์แป๊บ แมวกินนก โอ้โห
Ele-
ม้าดื่มนม เอ้า มาดื่ม โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ดูดิ เฮ้ย ฟังให้ดีๆนะ ม้าดื่มนม <laughs> โอ้ อะไร โอ้โห เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อะไรเนี่ย